โชว์หางเสียงไปก่อน โอเคมา สวัสดีครับ คืออ่ามีสินค้าตัวใหม่เข้ามาตัวนี้คือ เอ่อถือว่าแพงที่สุดที่ผมทำมาแล้วนะ ผมไม่ได้ขายแพงหรอกแต่ว่าราคามันบีบได้แค่นี้จริงๆครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อโมดรหัสรุ่น เอ เค นะครับ All solid koa นะครับ เป็นไม้ koa แท้ทั้งตัวเลยทั้งหน้าทั้งข้าง แหมทั้งหน้าทั้งข้าง แล้วก็ทั้งข้างหลังนะฮะเป็นไม้ koa เท่าที่เจอก็ส่วนใหญ่จะเป็น koa solid แค่แผ่นหน้านะครับ เท่าที่เจอนะแต่ตัวแต่ถ้าเกิดเป็น koa แท้ทั้งตัวเลยหน้าข้างหลังเลยเนี่ย ก็จะมีเป็นเป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์ดังแบรนด์แพงนะครับ ตัวหนึ่งหลายแสนนะผม อ่าตอนนั้นผมไปลองแล้วผมอยากได้ผมก็เลยหงุดหงิด ผมก็เลยผมชอบเนื้อเสียงมันนะครับเสียงมันจะไปทาง ทุ้มๆและและนิ่งนะครับ มันนิ่งนะฮะมัน ผมไม่รู้ว่าเสียงดีเป็นไงนะแต่ว่าตัวเนี้ยเสียงมันนิ่ง อ่าแล้วก็เขาเรียกว่าไงมันทุ้มมันนุ่มมันเหมาะกับ อ่าผมก็เลยชอบวัสดุไม้นี้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะฮะ สนองตัณหาตัวเองครับสวยมากนะครับ อ่าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ มันแพงหน่อยนะ แต่ว่าแต่ว่ามันสุดแล้วอ่ะผมว่าผมไม่ทำ อ่ากีตาร์ที่สเปคดีๆอย่างนี้แหละก็ตัวนี้ว่าจะทำที่อ่าทำตัวที่มันแพงสุดละแล้วก็พร้อมกล่อง hard case อย่างดีนะครับ บุกำมะหยี่อ่าอ่ะสเปคเดี๋ยวผมบอกสเปคก่อน ไม้หน้าจะเป็นไม้อ่า koa นะครับ เป็น solid ไม้จริงนะครับ ไม้ข้างก็จะเป็นไม้หลังก็จะเป็น koa นะครับ มี armrest นะครับ มีมีสองทรงด้วย มี armrest นะครับตรงนี้อืมแล้วก็ลูกบิดจะเป็นเหล็กตันนะครับ โลโก้จะฝังด้วยไม้เมเปิลนะครับอ่า binding จะเป็นไม้ rosewood bridge จะเป็นไม้ rosewood นะครับ fingerboard เป็น rosewood อ่า นะก็ประมาณนี้ สเปคเขาดีนะครับ สเปคคือจับสัมผัสดีนะ คอมะฮอกกานีด้านหลัง อันนี้จะเป็น โอ เอ็ม นะฮะ เป็นทรง โอ เอ็ม เป็นขนาดมาตรฐานนะ สี่สิบ นิ้วครึ่ง ผมตีเป็น สี่สิบเอ็ด นิ้วแล้วกันนะ มีสองทรง อันนี้ โอ เอ็ม เอ่อลายไม้อะลายไม้ koa มันจะแตกต่างกันไปนะ ผมบอกไว้ก่อน อันนี้จะเป็น จี เอ อ่า นี่ จี เอ นะครับ โอ้โห อือหือ มันสวย โอ้โห มันสวยมาก เดี๋ยวไม่ก็ยังไงลองมาลองที่ร้านแล้วกัน อ่า กีตาร์ราคาอย่างเงี้ย คือมันแพงครับ ผมบีบได้เท่านี้แหละนะครับ โอ้ตอนนี้ผมยังไม่ได้เซตนะครับ ก็แค่ตั้งสายไว้อ่า เพราะว่าคลิปนี้ตั้งใจจะเล่น โอ เอ็ม ผมเลยไปฝน saddle ลงนะ อ่าอันนี้ จี เอ นะฮะ สเปคเดียวกันนะครับ แต่ต่างที่รูปทรง แต่ inlay จะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะ inlay ตรงลายที่คอนะครับ อ่าก็ เดี๋ยวผมให้ดูของแถมทีหลังนะ อันนี้เล่น จี เอ ก่อนก็ได้ นี่ขนาดยังไม่ได้เซตนะ เดี๋ยว จี เอ เอาไว้คลิปเต็มอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวผมแยกย่อยให้ อ่า อ่า คลิปนี้ผมจะแนะนำสินค้าก่อนละกัน ส่วนเล่นเพลง เดี๋ยวผมค่อยทยอยเล่นให้ฟังแล้วกันนะ อ่า อันนี้ โอ เอ็ม นะครับ ผมเซตไว้จะมาเล่น โอ เอ็ม วันนี้ ซื้อไปผมปัดทัชชิ่งให้อย่างดีนะครับ ทำด้วยตัวเองนะ โคตรชอบเลยผมเล่นแล้วผมขนลุกเลยนะโคตรชอบเลยอะ ทำดีมากนะครับ งานเนี้ยบมากแล้วก็สัมผัสคือแบบว่าจับแล้วมันเดี๋ยวผมต้องผมต้องเก็บไว้เล่นอยู่แล้วตัวหนึ่งนะแน่นอนครับตัวนี้เดี๋ยวเจอผมทำคลิปเอ่อเล่นเพลงบ่อยแน่ๆนะครับยังไงผมก็จะเก็บไว้เดี๋ยวเลือกก่อนลายไม้มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะอ่ะอย่าง เอ่อ โอ เอ็ม เหรออันนี้ก็โหดๆเหมือนกันนะลายนี้ก็โหด เออก็ถ้าเกิดใครจะเอาก็เดี๋ยวผมแกะให้เลือกสักสักสามตัวแล้วกันอืมแต่ว่าถ้าใครสะดวกมาที่ร้านก็ก็ยินดีนะครับมาลองได้เลยอ่ะอย่างนี้ไม้มันไม้มันจะไม่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูของแถมดีกว่า อ๋อเดี๋ยวเอา กระเป๋าก็ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่พร้อมกล่อง hard case อย่างดี พร้อม hard case อย่างดีเลยแล้วก็ชุดแถมอยู่ด้านในอุ๊ยบุกกำมะหยี่ แป๊บหนึ่งฮะ เออนี่ กำมะหยี่อย่างดีเลย บุกกำมะหยี่อย่างดีแล้วก็มีชุดแถมอยู่ด้านใน อ่ามีมีผมมีสายสะพายให้หนึ่งเส้นนะครับสายสะพายหนึ่งเส้น capo หนึ่งอัน สายสองชุด เครื่องตั้งสาย น้ำยาเช็ด body pick ที่เก็บ pick ประแจขันคออ่าในชุดนะครับก็แค่กล่องเคสก็ สองพัน แล้วนะครับตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน แล้วแค่ hard case ก็ สองพัน แล้ว นะฮะเดี๋ยว คลิปนี้ผมก็ผมแนะนำมากๆนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันว่า เออมันไม่แพงหรอกนะครับราคามันแพงแหละแต่ว่าเทียบกับวัสดุที่ผมเอามาทำเอามาประกอบอ่ะเออผมว่ามันมันบีบได้เท่านี้แหละลองไปเช็คกันดูแล้วกันว่าไม้ koa มันแพงขนาดไหนนะ นี่มี armrest ทั้งคู่นะมีการเจ็บทั้งคู่ เฮ้ยเหนื่อยนะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน ผมไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะขายได้ไหมแต่ว่า มันคือความสุขอะครับที่ ที่ได้ เอาไม้นี้เอามารวมร่างกันและส่งงานให้เขาผลิตปึ้ง แล้วมันออกมาเป็นที่หน้าที่แบบ คือผมเห็นเปิดกล่องมาแวบแรกผมขนลุกเลยนะน้ำตาน้ำตาคลอเลยฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ก็ใครอยากจะหากีตาร์เอาไว้เล่นร้านอาหารหรือว่าเอาประจำบ้านไว้หรูๆเท่ๆนะครับแล้วก็สเปคคือแบบลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันนะครับว่า ราคามันแพงจริงๆนะครับสำหรับไม้ koa นะ เออเพราะว่ามันค่อนข้างสวยมันเป็นสีทองเลยฮะเออผมทำมาเป็นสีทองเลยนะ คือหรูหรามากน้ำน้ำยาเช็ด body มีให้แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะมันจะเก่าไหมนะฮะ แล้วเคาะ อ่า อืม แน่นตึบนะครับไม้ koa มวลมวลไม้เขาหนานะครับเสียงแน่นตึบโอเคก็ฝากสินค้าด้วยแล้วกันนะครับสามารถทดลองสินค้าได้ที่ ร้าน Most มิวสิค สาขาท่าอิฐนะครับปัก location ได้เลยนะครับก็ ผมแนะนำมากๆนะใครที่พอจะมีงบหรือว่าอยากซื้อตัวเดียวไม่อยากซื้อบ่อยๆแนะนำนะครับอ่า สุดแล้วนะครับสุดของผมแล้วเออ <laughs> ก็ถ้าสเปคนี้ไปอยู่กับกับกับโลโก้ดังๆผมว่าตายนะครับซื้อซื้อไม่ได้หรอกซื้อไม่ลงหรอกนะครับ ผมว่ามันมันมันบีบได้เท่านี้แหละราคาก็เดี๋ยว อาจจะมีโปรโมชั่นหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับก็เป็นราคานี้ก่อนแล้วกันนะเออโอเคฝากสินค้าด้วยแล้วกันนะฝากของแบรนด์กีตาร์ ของเด็กน้อยๆด้วยนะครับแบรนด์คนไทยอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับ ผมก็จะพยายามปรับไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงก็ไปก่อนฝากด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ